รายการ BG Goal นี้ครับไปที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมครับไปชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัด midweek กลางสัปดาห์ครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมเจ้าถิ่นเชียงรายยูไนเต็ดครับต้อนรับการมาเยือนของบางกอกกลาส FC โดย4ฤดูกาลที่ผ่านมาครับบางกอกกลาส FC ไม่เคยแพ้ที่นี่ครับโดย2ฤดูกาลล่าสุด BG บุกมาเอาชนะได้ทั้ง2นัดที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมครับ การพบกันล่าสุดดีเป็นศึกลีโอปรีซีซั่นครับ ในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาบางกอกกลาส FC บุกมาเอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดได้ที่นี่ครับ2-1 เกมนี้ BG มีการปรับตัวผู้เล่นบางตำแหน่งครับ แต่ว่าคู่หัวหอกยังเป็นคนนี้ครับ เอเรียอรายาแล้วก็ ทางลาซัสไคบี้ครับ ออกซัดเกมมาในครึ่งเวลาแรกครับเจ้าถิ่นเชียงรายได้บุกก่อนครับบอลมาถึงปิยพล ตักมาด้าประตูแล้วก็เป็นดานิโลคิริโน่ครับ สอดเข้ามาโหม่งจังหวะนี้1-0ทันทีเลยครับ เพียง20 วินาทีแรกของเกมการแข่งขันครับ เชียงรายยูไนเต็ดเจ้าถิ่นขึ้นนำบางกอกกลาส FC ไปแล้วครับ1-0ดูจังหวะนี้ครับบอลจากซาลูตาครับทะลักมาถึงปิยพลผานิชกุลครับมองไปหน้าประตูแล้วก็เปิดมาหน้าประตู เป็นดานิโลครับที่วิ่งสอดเข้ามาโหม่งตัดหน้าวรลบแซ่จิ๋วครับเข้าประตูทันทีครับ ต้นเกมนี้แนวรับของ BG ดีจัดระเบียบยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับ ทำให้เปิดโอกาส กับทางเชียงรายยูไนเต็ดทำประตูขึ้นนำไปก่อน1-0ครับ แต่ว่า BG ไม่เสียสมาธิครับ กลับมา ทำเกมใหม่ครับ แล้วก็มีโอกาสลุ้นประตูตีเสมอทันทีจากการยิงของสราวุธมาสุขแต่ว่าบอล ไปโดนอินทรัตน์อภิญญากุลครับเซฟไว้ได้ เกมเปิดแรกสนุกครับจังหวะนี้ เบียร์ชนกเคลียร์บอลไม่ขาดครับแล้วก็เป็นซารุดะฮิโรโนริครับ มีโอกาสจะยิงทีมเก่าแล้วครับแต่ว่า บอลหลุดกรอบออกไป บอลกลับซ้ายของโตติเปิดมาอันตรายครับแล้วก็ได้ยิงโดยสราวุธมาสุขแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบ บอลกราบซ้ายยังได้ลุ้นอีกครั้งครับบอลมา อยู่ที่ทางพีรพงศ์ครับไม่ยิงออกด้านกว้างให้กับสราวุธมาสุกตักไปหน้าประตูแล้วก็เอาบอลลงแล้วก็แปะครับพอกินไข่แก้วแต่ว่าโดนเซฟโดย อินทรัตน์ครับ เกือบได้ประตูตีเสมอแล้วครับ เชียงราย มาทางเวริงตันเลี้ยงตัดเข้ามายิงแต่ว่าวันลบแซ่จิ๋วยังล้มตัวรับไว้ได้ครับ ยังไม่พลาดครับสำหรับวันลบ บอลมาทางกราบขวาจังหวะนี้ภคินครับ ดึงบอลมาแล้วก็ตัน เปิดติดอีกทีครับเป็นลูกแฮนด์บอลครับบางกอกกลาส FC ได้ลูกจุดโทษครับ บอลไปโดนแขนของกฤษฎีประกอบของครับ ผู้ตัดสินไม่รีรอครับเป่าให้บางกอกกลาส FC ได้ลูกจุดโทษทันทีครับ แล้วก็คนที่รับหน้าที่สังหารครับก็คือคนนี้ครับ อาเรียล โรดริเกสอารายาครับดวลกับอินทรัตน์ ก่อนที่จะเป็นหัวหอก ชาติคอสตาริกาครับสังหาร ไม่พลาดครับสกอร์กลับมาที่1-1ครับบางกอกกลาส FC ตามตีเสมอได้สำเร็จครับหลังจากพับสนามบุกอยู่นานครับ ประตูที่7ในไทยพรีเมียร์ลีกครับ สำหรับกองหน้าชาวคอสตาริกาครับเอเรียลอารายา ชมอีกครั้งครับ อินทรัตน์นั้นซื้อใจไปอีกทางครับ โดน ทางอาเรียลครับ ยิงไปทาง แล้วก็ทำให้บางกอกกลาส FC ตามตีเสมอได้สำเร็จครับ เชียงรายก็พยายาม บุกมาครับแต่ว่าลูกยิงของชกรินตีกาสมครับโดนปฏิเสธโดยวันลบแซ่จิ๋วครับ ชนกพยายามไปกระตุ้นเพื่อนครับ ไขบี้ได้ลูกจากกลางสนามตักบอลโด่งไปหน้าประตูแล้วก็เป็นทาง อาเรียลครับหลุดไปแล้วก็แปลง่าย2-1ทันทีครับบางกอกกลาส FC พลิกแซงนำแล้วครับ อาเรียลอารายาครับจังหวะนี้ต้องชมคนเปิดก่อนที่จะซูฮกคนยิงครับ ชมอีกครั้งครับ แต่ว่า BG ไม่หยุดแค่นั้นครับได้ยิงอีกครั้งครับตุงตาข่ายแต่ว่าเป็นลูกล้ำหน้าครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ให้เป็น ประตูแก่บางกอกกลาสครับ บีจีมาอีกครั้งครับสราวุธมาสุข ไหลให้กับภคินไก่แก้วตากโด่งไปเสาสองได้มงโดยไคบี้แต่ว่าโดนเสาครับโอ้โห เกือบได้อีกประตูครับสำหรับบางกอกกลาส FC ครับ ก็หมดเวลาในครึ่งแรกครับบางกอกกลาส FC บุกมานำเชียงรายยูไนเต็ดถึงยูไนเต็ดสเตเดียมครับ2-1ครับ เปิดเกมแรกกันมันเลยทีเดียวครับสำหรับเกมนี้ มาดูครึ่งหลังครับ บีจียังบุกต่อเนื่องแล้วก็ได้ยิงแต่ว่าอินทรัตน์ครับยังปัดไว้ได้ครับ ลูกยิงของพกินไก่แก้วครับ วันนี้โชว์ฟอร์มใช้ได้เลยทีเดียวครับสำหรับ มิดฟิลด์หมายเลข10ความขยันครับจังหวะนี้พีรพงษ์ได้บอลครับลากบอลปลายทางกลับซ้ายแล้วตากโด่งไปหน้าประตูให้กับไคบี้ยิงโอ้โหเข้าข้างหน้าต่างครับ ลูกยิงของลาซัสคายอิมบี้ เชียงรายครับได้ฟรีคิกบ้างครับ จากอาทิตย์สุนทรพิษเปิดไปหน้าประตูได้โขกแต่ว่าวันลบครับยังตามมารับไว้ได้ครับ ลูกเตะมุมโดยพีรพงศ์ครับเปิดโด่งไปหน้าประตูได้โบงโดยปิยะชนกดารินครับโอ้โหแมทธิวสมิธ วิกสอดมาชาร์จที่เสาสองไม่โดนครับเกือบไปแล้วบางกอกกลาส บุกต่อเนื่องครับ จะเอาประตูที่3ให้ได้ลาซาลัสได้ยิงโอ้โหแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ มีโอกาสหลายครั้งครับแต่ BG ยังทำประตูที่3ไม่ได้ครับ อีกหนึ่งจังหวะมาครับโตติเปิดไปให้กับอารยาเป็นสุชาติสาลีพิมพ์ครับได้ยิงโอ้โหลงมาเป็นตัวสำรองครับในครึ่งหลัง ข้ามคานไปไกลเลยครับ ยังฝังไม่ได้ครับ BG ฟรีคิกของอาทิตย์สุนทรพิษก็หลุดกรอบไปนิดเดียวครับโอ้โห จอมปั่นฟรีคิกอยู่แล้วครับสำหรับอาทิตย์สุนทรพิษครับ BG นี่จะประมาทไม่ได้ครับนำอยู่แค่1ประตูเท่านั้นครับ บอลมาทางดานิโล ได้แล้วก็เป็นเวลิงตันยิงข้ามคานไปไกลเลยครับ บอลมาที่โตติไหลต่อครับ เอเรียลไปรอแล้วครับแต่ว่าลาซาลัสคายบี้ยิงแต่ว่าโอ้โหเป็นเสาครับจังหวะนี้ พลาดอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับสำหรับเอเรียลอารายาครับ อารายาอีกครั้ง ลากตัดมาไหลใส่พานให้กับพีรพงศ์ครับโอ้โห3-1เลยครับ พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ครับแม่ยิงสโมสรเก่าได้เคยมาค้าแข้งที่นี่ครับให้กับเชียงรายแต่วันนี้ครับสวมเสื้อของบางกอกกลาส ทำประตูปิดท้ายให้กับบางกอกกลาส FC ครับ นี่อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาหลังนะครับ เรียกได้ว่า3แต้มไม่ไปไหนแน่นอนครับ 3-1 ครับบางกอกกลาส FC ครับ ชมอีกครั้งครับ อารยาครับ ไม่ซัดแฮตทริกครับ ไม่ยิงเองครับใจกว้างไหลให้พีรพงษ์ที่ยืนอยู่พื้นที่ที่ดีกว่าครับ ยิงเบียดเสาเข้าไปครับ3-1ครับพีรพงษ์พิชิตโชติรัตน์ จากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับจบเกมครับบางกอกกลาส FC ครับบุกบอลชนะเชียงรายยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นครับ3-1
ก็ต้องยอมรับนะเชียงรายแข็งแกร่งจริงนะเราวันนี้เราต้องยอมรับว่าเราเสียประตูเร็วแล้วเราก็เปลี่ยนวิธีการเล่นนะพอครึ่งหลังเรารู้ว่าถ้าเราจะเอาแต้มออกจากเชียงรายนะเราต้องทำงานให้หนักในเรื่องการป้องกัน วันนี้ทุกคนทำงานหนักในเรื่องการป้องกัน แล้วก็เป็นผลที่ดีในเรื่องเกม counter attack เกิดประสิทธิภาพขึ้น ก็ให้คำนิยามตลอดเวลาว่าจะต้องเป็นผู้ชนะต่อเมื่อทุกคนรวมใจกันเล่นนะฮะเล่นเพื่อทีมนะฮะแล้วก็เราให้ความสำคัญกับสปิริตทีมนะวันนี้ทุกคนแสดงออกด้วยสปิริตใครลงไปทุกคนเล่นเกมป้องกันนะไม่มีใครที่อยากจะไม่ช่วยทีมนั่นคือภาพที่พยายามปลูกฝังกับน้องๆครับ ก็เราโฟกัสนัดต่อนัดนะเรามีข้อผิดพลาดอะไรเราก็รีบแก้ไขนะก็พยายามทำเรื่องตรงนั้นให้ไม่ให้มาอยู่ในหัวเรานะเราโฟกัสกับเกมรุกแล้วก็เกมรับที่เหนียวแน่นมากขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนก็พยายามทำได้ดีนะพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าสปิริตจะช่วยสร้างทีมให้เราเดินแข็งแกร่งไปเรื่อยๆ ก็จริงๆนฤทธิ์ทวีกุลก็ต้องพักจนกว่าหมอจะอนุญาตให้ลงซ้อมได้นะครับเพราะเราไม่สามารถที่จะใช้งานนฤทธิ์ได้อีก2อาทิตย์นะฮะก็คงต้องดูค่าไตแต่ว่าโดยนักเตะเองก็เริ่มขยับเข้ามาสู่ทีมได้แต่ยังการซ้อมไม่ได้นะการขาดนฤทธิ์ก็ทำให้การแข่งของประตูมันทำให้เจ้ารองเองทำบทบาทอยู่คนเดียวมันก็ต้องช่วยกันครับ ขอบคุณครับ